ใส่ปุ๋ยอะไรให้ใบเขียวเข้ม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับว่าทำไมผมจึงต้องทำให้ใบเขียวเข้มใบใหญ่แบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ต้นทุเรียนผมนะครับก็ใบไม่ได้เขียวเข้มแบบนี้นะครับ เป็นใบสีเขียวอ่อนเหมือนกันนะครับ แต่พอไปเจอช่วงวิกฤตหนาวจัดนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย12 องศานะครับในพื้นที่ผมนะเช้ามานี่พูดนี่ควันออกปากเลยนะครับ และนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ 14-15 องศานะครับ ต่อเนื่องมาประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับ ท่านสังเกตได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนผมนะครับ ใบร่วงน้อยมากนะครับ ใบที่ร่วงก็คือใบที่มันหมดอายุนั่นเองนะ ไม่ใช่อาการนกหนาวนะครับ เพราะอาการนกหนาวเนี่ยคือใบเก่ามันจะร่วงเต็มโคนต้นเลยนะ ซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ตอนที่ใบทุเรียนของผมยังไม่ได้เขียวเข้มแบบนี้นะ ผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลนะครับ ต้องมาทำให้ใบใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องมาทำให้ใบเขียวเข้มขึ้นนะครับ ผลมันก็ออกมาชัดเจนนะครับ ว่าใบใหญ่ใบเขียวเข้มเนี่ยมันจะสะสมอาหารได้เยอะนะครับ และมันจะเพียงพอใช้ในสภาวะวิกฤตแบบนี้นั่นเองนะ ทีนี้นะครับก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ให้มันใบเขียวเข้มแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุอาหารที่ต้นทุเรียนเขาต้องการก่อนนะครับ ต้นทุเรียนเนี่ยเขาต้องการธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปเรื่องใบเหลืองไปแล้วนะครับ ท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าธาตุที่สำคัญนี่ครับที่ขาดแล้วใบมันจะเหลืองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างธาตุหลักนะครับก็คือไนโตรเจนนะครับธาตุรองก็จะเป็นแมกนีเซียมนะครับ และนะครับธาตุเสริมนะครับธาตุเสริมก็จะเป็นพวกเหล็กพวกแมงกานีสเพราะถ้าขาดนะครับใบเขาก็จะเหลืองๆด่างๆนั่นเองนะอันนี้เป็นธาตุที่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องเติมให้มันครบถ้วนนะครับ ถ้าเราอยากให้ใบมันเขียวเข้มนะครับนะจำเลยนะครับธาตุหลักก็คือไนโตรเจนนะครับธาตุรองก็คือแมกนีเซียมนะครับธาตุเสริมก็คือธาตุเหล็กธาตุแมงกานีสนั่นเองนะสี่ธาตุนี้นะครับสำคัญนะครับ ท่านต้องเติมอยู่เป็นประจำนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแยกระหว่างทางดินกับทางใบนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ คือหลายท่านสอบถามผมมานะครับ ว่าใช้อะไรนะครับทำไมใบมันเขียวเข้มแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นมาเริ่มจากทางดินก่อนเลยนะครับ ทางดินนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยทุก 15 วัน ซึ่งปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะมีด้วยกัน 3 สูตรนะครับ ก็วิธีการใส่ผมก็ได้จัดทำเป็นตารางอธิบายไปแล้วนะครับ ผมจะใส่ตามช่วงใบนะครับ เพื่อทำให้เขาใบใหญ่ใบเขียวเข้มนะครับ ส่วนบางท่านนะครับที่ไม่ต้องการให้มันใบใหญ่นะครับ ท่านก็ทำตามแบบนี้ได้นะครับ แต่ท่านไปลดปริมาณปุ๋ยเคมีสูตรเสมอลงนั่นเองนะ ให้ท่านไปใช้ตัว หน้าสูงแทนนะครับ หลักๆของผมนะครับก็จะใช้เป็นตัว 633 ขี้ค้างคาวนะครับทำไมผมถึงเลือกเป็นปุ๋ย 633 ขี้ค้างคาวนะครับ เพราะว่าปุ๋ย 633 ขี้ค้างคาวเนี่ยมันมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ในขี้ค้างคาวนะครับ มันจะมีธาตุเหล็กธาตุแมงกานีสเนี่ยสูงกว่ามูลสัตว์ชนิดอื่นนั่นเองนะ อย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะครับ ถ้ามันขาดเหล็กขาดแมงกานีสนะครับ ใบมันก็จะออกเหลืองๆด่างๆได้นะ อันนี้ก็เป็นอย่างแรกที่ผมแนะนำนะครับสำหรับปุ๋ย 633 ขี้ค้างคาวนะครับ ช่วยให้ใบทุเรียนของเราเนี่ย เขียวเข้มขึ้นได้นะครับ อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้หลายท่านทดลองแล้วนะครับ เห็นผลชัดๆนะครับ อย่างที่2นะครับก็เป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีสูตรเสมอเนี่ยผมจะเน้นทำให้มันใบใหญ่นะ และตัวที่ 3 ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูงนะครับ สูตรตัวหน้าสูงก็จะช่วยในเรื่องการแตกใบนะครับทำให้ใบของเราเนี่ยได้ปริมาณเยอะนั่นเองนะครับ และยังช่วยให้ใบเขียวได้นะครับ เนื่องจากว่าเขามีไนโตรเจนสูงนะ ซึ่งผมก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับธาตุหลักก็คือไนโตรเจนนะครับ ถ้ามันขาดไนโตรเจนใบมันจะออกเหลืองๆนั่นเองนะ แล้วนอกเหนือจากนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปตาม step ตามความถี่เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมใช้ทางดินผมแล้วผมประทับใจมากเลยนะครับ ก็คือโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ผมจะใช้ลดทับปุ๋ยทุกครั้งนะครับ หลายท่านก็คงจะเห็นสภาพดินของผมไปแล้วนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปให้ท่านชมไปแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะร่วนซุยนุ่มฟูนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้โพแทสเซียมฮิวเมตนะ อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ คือผมเคยทดลองใช้ฮิวมิกมาแล้วผมไม่ประทับใจนะครับ แต่หลังจากใช้โพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจนะ เห็นผลได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งผมไม่ใช่ทดลองเฉพาะทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ผมทดลองกับพืชอย่างอื่นด้วยนะครับ มันเห็นผลค่อนข้างชัดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ก็คือจะเป็นยิปซัมกับโดโลไมต์นะครับ อันนี้ผมจะใส่ทุก 3 เดือนนะครับ เดือน 3 เดือน 6 นะครับ ผมจะแนะนำให้ท่านใส่ยิปซัมนะครับ เดือน 9 เดือน 12 ผมจะแนะนำให้ใส่โดโลไมต์นะครับ เนื่องจากว่านะครับแมกนีเซียมนะครับ ถ้ามันขาดนะครับใบมันก็จะเหลืองได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในโดโลไมต์เนี่ยมันจะมีแมกนีเซียมเยอะกว่ายิปซัมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโดโลไมต์เนี่ยห้ามขาดจากสวนนะครับ ต้นมันจะไม่ขาดแมกนีเซียมนะครับ แล้วใบของเรามันก็จะไม่เหลืองด้วยนะ ใส่ทุก 3 เดือนนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ท่านควรวัดค่า pH ดินก่อนที่จะใส่นะครับ ถ้าค่า pH ดินมันสูงกว่า 6.0 นะครับ ให้ท่านใส่ยิปซัมนะครับแทนนะครับ อันนี้คือทุก 3 เดือนนะครับ ยิปซัมโดโลไมต์นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ ปุ๋ยคอกหมักนะครับ ที่ผมใช้ก็เป็นขี้ควายนะ เพราะว่าผมอุดหนุน คนใกล้บ้านนะครับเขาเลี้ยงควายผมก็อุดหนุนนะครับท่านจะใช้ขี้วัวนะครับหรือมูลสัตว์ชนิดอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับท่านควรใส่นะครับ ก็เพื่อเติมอินทรีย์วัตถุนะครับอย่างแรกเลยนะครับเพราะอินทรีย์วัตถุนะครับจะเป็นตัวกักเก็บธาตุอาหารนะครับกักเก็บปุ๋ยให้กับท่านได้ดีนะครับอย่างดินประเภทของผมนะครับเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินทรายเนี่ยมันจะดูดซับธาตุอาหารได้น้อยนะครับถ้ามันมีอินทรีย์วัตถุน้อยนะการเติมปุ๋ยคอกนะครับก็จะเป็นการเติมชั้นของอินทรีย์วัตถุเพิ่มไปในดินของเรานะมันจะช่วยดูดซับปุ๋ยของเราได้ดีนั่นเองนะครับ ต้นทุเรียนนะครับมันจะตอบสนองกับปุ๋ยได้ดีนะครับอย่างเห็นไหม ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอเข้าไปใบมันก็ใหญ่ได้นะครับใส่สูตรตัวหน้าสูงเข้าไปนะครับใบมันก็เขียวได้นะครับและนะครับนอกจากเติมอินทรีย์วัตถุแล้วนะครับในปุ๋ยคอกหมักก็ยังมีธาตุเสริมด้วยนะครับอันนี้เนี่ยคือต้องใช้นะผมแนะนำเลยนะครับควรที่จะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นขี้ควายหรือขี้วัวก็ได้นะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นไตรโคเดอร์มานะครับในการป้องกันเชื้อรานะสำหรับทางดินผมจะใช้อยู่แค่นี้เลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงทางใบบ้างนะครับ ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางใบนะครับต้นทุเรียนผมเนี่ยใบมันจะไม่เขียวเข้มนะครับคือมันเขียวอ่ะแต่มันเป็นเขียวอ่อนๆนะครับแล้วมันจะเจอปัญหาเยอะในช่วงหนาวจัดช่วงร้อนจัดนะครับ คือการสะสมอาหารมันยังไม่ดีพอนะครับผมก็เลยต้องใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ช่วยนะครับในการเร่งการสะสมอาหารนะครับปุ๋ยทางใบที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับมันต้องครบถ้วนนั่นเองนะธาตุหลักนะครับผมก็จะใช้ปุ๋ยน้ำนะครับสูตรเสมอนะคือในแปลงผมเนี่ยใช้แต่สูตรเสมอสูตรเดียวเลยนะครับบางท่านใช้ทั้งสูตรตัวหน้าสูงและสูตรเสมอนะครับแต่ผมจะใช้เฉพาะสูตรเสมออย่างเดียวเลยนะก็ไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะครับในออนไลน์ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับหลายยี่ห้อนะครับเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำนะตัวที่2นะครับก็จะเป็นธาตุรวมนะครับซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับธาตุที่จำเป็นนะครับที่ขาดแล้วใบมันจะเหลืองก็คือแมกนีเซียมนะครับแล้วก็เหล็ก แมงกานีสนะครับซึ่งของผม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวเดี่ยวๆแยกๆกันนะครับซึ่งมันก็เปลืองงบประมาณของเราผมก็เลยทดลองใช้เป็นแบบแร่ธาตุรวมนะครับที่เขามีครบถ้วนเลยนะครับในตัวเดียวนะครับมันก็จะประหยัดงบประมาณของเราไปนะครับซึ่งหลังจากใช้มาก็เห็นผลนะครับนี่ก็เป็นตัวธาตุรวมนะครับที่ผมใช้นะครับทำให้ใบเขียวเข้มนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับถัดมานะครับผมก็จะมีตัวช่วยนะครับอีก3ตัวนะครับที่จะช่วยทำให้ใบมันเขียวเข้มได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นสาหร่ายทะเลนะสาหร่ายทะเลเนี่ยที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็คือช่วยเรื่องกระตุ้นการแตกใบนะครับการแตกยอดนะครับทำได้ดีขึ้นนะครับขยายเพิ่มความยาวข้อปล้องตรงนี้นะครับทำให้กิ่งของเราเนี่ยยืดได้ยาวนะครับยอดของเราก็ยืดได้ยาวเช่นเดียวกันนะครับและข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับสำหรับสาหร่ายทะเลนะครับเขาจะไป ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยทนต่อสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงได้ดีนะซึ่งผมอยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้าสาหร่ายทะเลนี้นะครับผมใช้แล้วผมประทับใจมากเลยนะครับดูสภาพต้นทุเรียนผมได้นะครับตัวช่วยอย่างที่2นะครับก็จะเป็นตัวเร่งการสะสมอาหารนะครับคือผมต้องการให้เขาแตกยอดอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับคือก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ใช้ตัวเร่งการสะสมอาหารนะประมาณ4เดือนเลยนะครับจึงถึงจะมีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะครับเพราะเขาใช้ระยะเวลาในการสะสมอาหารเนี่ยนานนะครับปัจจุบันนี้นะครับเขาใช้ระยะเวลาสะสมอาหารแค่1เดือนเท่านั้นนะครับก็มีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ใน1ปีนะครับเราก็จะได้ปริมาณชุดใบเนี่ยมากขึ้นนะครับมันก็ทำให้ต้นของเราเนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับเมื่อสะสมอาหารได้เร็วนะครับมันก็จะแตกยอดได้เร็วนะครับตัวที่3นะครับตัวช่วยตัวที่3ก็คือจะเป็นสารจับใบนะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยมองข้ามไปนะครับไม่ใช้นะครับสารจับใบนะครับคือผมบอกว่าสารจับใบมันมีหลายเกรดมันมีหลายราคานะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับคุณภาพของสารจับใบนะครับมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งปุ๋ยและยาของเรานะท่านก็เห็นไปแล้วนะครับนี่ใบของผมนะครับใบใหญ่นะครับแล้วก็การรบกวนของเพลี้ยแมลงก็น้อยนะครับใบเขียวเข้มได้นะครับเนื่องจากว่าตัวสารจับใบเนี่ย ช่วยให้ปุ๋ยของเราเนี่ยทำงานได้ดีนะครับทำให้ต้นของเราเนี่ย กินปุ๋ยดูดซับปุ๋ยได้ดีนั่นเองนะคือตัวนี้เนี่ยมันสามารถแทรกซึมได้ในระดับเซลล์นะครับมันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยของเราเนี่ยมันดีขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งนะครับไอ้ปุ๋ยทางใบที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นออร์แกนิกนะครับมันปลอดภัยนะครับมันไม่ใช่สารเคมีนะและนะครับความถี่ในการฉีดพ่นนะครับในแปลงผมเนี่ยโดยปกติผมจะฉีดพ่นอยู่ที่15วันครั้งนะครับยกเว้นนะครับกรณีที่เป็นสภาวะวิกฤตอย่างช่วงนี้นะครับ ใบมันตกนะครับใบมันตื่นสายนะครับลักษณะอย่างนี้คือสภาวะวิกฤตแล้วนะครับต้นมันจะหันไปดึงอาหารจากใบเก่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับความถี่ในการฉีดพ่นเนี่ยผมจะขยับเข้ามาเป็น10วันครั้งนะครับประมาณนั้นนะครับคือบางสวนบางแปลงนะครับสำหรับท่านที่ลงทุนเยอะๆนะครับเขาฉีดทุก7วันไปเลยนะแต่มันก็เปลืองงบประมาณนั่นเองนะครับของผมเนี่ยก็10วันนะครับก็จะมีช่วงที่วิกฤตเท่านั้นนะครับคือช่วงที่ใบตื่นสายอ่ะผมจะฉีดทุก10วันนะแต่ถ้าเป็นช่วงอากาศปกติก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่ผมทำให้ใบใหญ่เนี่ยผมบอกเลยนะผมฉีดแค่15วันครั้งเองนะครับที่ใบมันใหญ่ได้แบบนี้นะ อันนี้คือความถี่ในการฉีดพ่นนะครับ ซึ่งนะครับผมก็ได้จัดทำนะครับเป็นชุดมือใหม่ปลูกทุเรียนนะครับซึ่งในชุดนะครับก็จะเป็นชุดที่ผมใช้งานอยู่นะครับทางดินก็จะมีด้วยกัน2ตัวนะครับก็จะมีตัว633ขี้ค้างคาวนะครับซึ่งเป็นตัวที่ผมอยากให้ท่านทดลองนะครับเอาไปทดลองใช้ดูนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับนี่ตัวที่ผมใช้ลดทับปุ๋ยนั่นเองนะอันนี้คือทางดินนะครับทางใบนะครับก็จะมีด้วยกัน4ตัวนะครับสาหร่ายทะเลนะครับแร่ธาตุรวมเร่งสะสมอาหารแล้วก็สารจับใบนะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับท่านก็ไปหาซื้อได้ตามใกล้บ้านหรือตามออนไลน์นะอย่างเช่นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูงนะครับและนะครับปุ๋ยน้ำสูตรเสมอหรือปุ๋ยน้ำสูตรตัวหน้าสูงนะครับท่านก็ไปสามารถหาซื้อเพิ่มเติมได้นะชุดนี้เป็นชุดทดลองนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ